ไม่ใช่อย่างเงี้ยแล้วเราก็กด จบอันนี้ผมกดจบแอปแล้วก็คือเริ่มให้เลยนะฮะเนี่ยฮะกดเริ่มให้เลย ความจริงก็คือถามว่าก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยก็คือเราไปตั้งค่าทุกอย่างปิดหมดฮะรายชื่อก็ปิดอะไรก็ปิดหมด แล้วก็คือตั้งแอปเป็น10 รอบ9 รอบอะไรก็ได้แต่อันนี้คือเข้ารอบเดียวก็คือ จบปั๊บเริ่มให้เลยดูเลยฮะว่าการทำงานมันก็คือจะเหมือนเดิม ซึ่งแผนในการเข้าดัน PK ความจริงผมต้องไปเปลี่ยนด้วยนะฮะ ก็คือไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนเพราะอันนี้กดให้ดูเลยว่ามันก็ทำงานมันเหมือนเดิมอย่างเงี้ย ก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยตลอด ลองดูตอนต้นของคลิปแล้วกันนะครับว่าวิ่งมาแบบนี้หรือเปล่านะฮะ จำได้ว่ามีโดนลูกหลงไปด้วยรอบมาเดี๋ยวดูครับมันก็จะเหมือนทุกอย่างเลย แล้วมันก็จะวนไปตีบอสตัวเมื่อสักครู่ ตามระยะเวลาเป๊ะเลย ถามว่าดูยังไงฮะดูเวลาที่ถอยเอาลงมาเนี่ยฮะ มินิบอสกับ บอสคือแบบเหมือนกันฮะ10 นาที ตอนนี้ระหว่างนี้คือไม่ควรกดอะไรนอกแต่ผมนั่นคือผมเข้าไปกดขายของอะไรแบบนี้ฮะ แต่ถ้า คนใช้แพ็ค ล่าคงไม่ต้องเข้าไปขาย <laughs> กระเป๋าไม่เต็มอยู่แล้ว เมื่อกี้โดนลูกหลงนะฮะโดนลูกหลงก็คือสุ่มแนวมา จะทำเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนมาโครเนี่ย ถ้าถามว่าเราตั้งกี่รอบมันก็จะทำแบบนี้ไม่รู้กี่รอบเลย แต่ถ้าเราตั้งดีเลย์หรือว่าตั้งอะไรไป ไอ้ตัวที่เราขึ้นไปตีบอสเมื่อสักครู่มันจะไม่ตีอะ มันจะเป็นผิดจังหวะ ผมประมาณ3 รอบผมจะเข้าไปขายของในนี่2 รอบหรือ3 รอบนะรอบหนึ่งจะไม่กดขายเพราะกดทุกรอบไม่ดี มันจะไปตรงกับ เวลามีคนในแคนกดขอความช่วยเหลือหรือเด้งขึ้นมาตรงเนี้ยขายของเนี่ยสมมติว่ามันจะไปตรงนั้นพอดี มันจะทำให้แบบค้างเลยถึงไม่ค่อยกดบ่อย มันเป็นไปได้ก็คือตั้ง เป็นระดับ A ไปเลยฮะ ตัวอาวุธเครื่องป้องกันระดับ A ระดับ S ไปเลยไม่รับ ถ้าไม่ถนัดนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะไปตีบอสให้หรือเปล่าถ้าตีแล้วก็คือจบ เนี่ย นั่นก็คือผมทำต้นรอบที่2ให้ดูเลย จริงๆมีหีบสมบัติสามารถตั้งไว้เอาได้นะ รูปมือให้กดตรงเขาเรียกนะบัคแคนตรงเป๊ะเลย นะ ก็คือ ผมจบอันนี้เพราะว่าอันนี้ก็คือเท่าที่ผม ตั้งผมตั้งให้2รอบเนี่ยฮะแอปมันก็วิ่งให้2รอบแต่อันนี้คือเราสามารถ2รอบเลยสามารถคูณเข้าไปได้อีกฮะ สมมติว่าคูณ10ก็ เป็น20รอบถูกไหมฮะมันก็วิ่งมันอยู่อย่างเงี้ย ถึงตายมันก็คือวนลูปของมันตามนี้ของมันนะฮะ มันก็ตีมันไปแบบนี้จน วนไปครบอีก10 นาทีนะฮะ อ่าฮะ นี่คือผมขายของถูกไหมฮะ เนี่ยฮะโอเคนะฮะก็คือถามว่าเราจะกดสีเขียวตรงแอปนี่ตอนไหนฮะก็คือตอนที่คุณกดเริ่มบันทึกอะฮะซึ่งตอนนี้ผมกดเริ่มบันทึกก็คือ ตอนที่บอสตายถูกไหมฮะ ก็คือเนี่ยหลังจากที่เราตั้งค่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยเราก็คือไปกดสีเขียวเนี่ยตอนที่บอสตาย นะฮะก็คือมันก็จะวนของมันอยู่อย่างเงี้ยฮะยาวเลย นะฮะซึ่ง แอปที่ใช้คือการตั้งแอปนั่นคืออย่างนี้นะฮะ ไม่มีอะไรก็ถามว่าคุณตั้งเหมือน ที่ไอ้นี่ก็คือแค่นี้ไม่ต้องไปให้สิทธิ์อะไรมากมาย เนี่ยฮะ แค่นี้เองเนี่ย ถามว่าถ้าคุณจะตั้งเป็นโหมด compact ก็ได้ฮะมันก็จะมีแค่ปุ่มเดียวแต่ว่าโหมด compact เนี่ยคือคุณต้องตั้งค่าไว้แล้วนะฮะ เนี่ยมันจะเหลืออยู่ปุ่มเดียวนะฮะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้นะมันเกะกะเลื่อนไปตรงนี้ก็ได้ นะฮะเนี่ย นี่คือว่าผมจะไปเอาบัฟแม็กอยู่พอดีนะฮะ
ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝัน
การกด ใช้ตี้แบบเมื่อสักครู่นะครับ มันจะไม่เหมือนแบบ คุณเขาเรียกอะไรฮะคุณกด เรียกอะไรกดออกจากดันหรืออะไรเนี้ย บางทีมันจะขึ้นคำว่าอยู่ในการต่อสู้แต่เมื่อสักครู่ที่ผมกดมันจะไม่มีคำว่าอยู่ในการต่อสู้นะ ยกเว้น ตีกับผู้เล่นเท่านั้นเอง อ๋ออันนี้ผมกดแอปไว้ด้วยนะ เนี่ยก็คือ ง่ายแต่ง่ายแต่ว่า original ผมไม่รู้ลิงก์มันเสียไปแล้วและอีกตัวนั้นก็คือ ไฟเมก้านะไม่รู้ว่า ใส่อันไหนไว้นะฮะ ของผมนี่ถ้าถามว่าผมทำไฟล์ PK ให้เนี่ยก็คือ มันจะไปใช้ในเครื่อง ที่ไม่ใช่ที่เป็น Android แท้ไม่ได้ส่วนมาก
เสียใจ เราจะยังคบกันอยู่ไหม
ก็เลยต้องลองดูแล้วกันครับดูเพราะเวอร์ชันใหม่
เธอยังจะ รักฉันใช่ไหม
ใน
แล้วเธอยังคบกัน
Play Store เวอร์ชันใหม่มันหลายคลิกก็คือผมบอกแล้วว่า
ในวันนี้ คงมีความสุขใช่ไหม
คนใช้งานชำนาญชำนาญแบบผมเนี่ย
แต่มันก็คงสายไป
ฝ่าจะแบบ ตั้งค่าได้ใช้เวลาเป็นวัน
เพราะในวันนี้ฉันทำได้แค่ฝันถึงแฟน
กว่าจะทำแบบว่าให้มันเหมือนกับตัวเก่าใช้เวลาเป็นวันนะครับผม
เก่า ที่ยังเป็นแบบนี้คงเพราะลึกลงไป
อันนี้อย่างนี้ก็คือเนี่ยครับ
หมดทั้ง
เพราะว่า
หัวใจ
อันเนี้ย
ฉันมีแต่เธอฝันถึงแฟนเก่า
มัน เขาเรียกว่าอะไรฮะมันใช้ทรัพยากรเครื่องน้อยอะมือถือนี่โอ้ คุณ
ในฝันมันช่างดี
พูดตรงเลย แทบจะไอ้นี่ไปเลยครับ
เหมือนไม่เคยเก่า
ประหยัดไปเลยครับ
เหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้เพราะเรื่อง
คือ มันไม่ได้กี่อะไรมากก็คือถามว่าคุณตั้งแบบ
ต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อจนถึง
เขาเรียกว่าปิดทุกอย่างแม้กระทั่งรายชื่อก็ปิดนะครับ ตัวตายมันขึ้นชื่อให้เอง
วันนี้
เนี่ยคืออย่างที่ผมเคยทำดูคือ
ได้ แต่สงสัย
ให้มากด
ว่าถ้าวันนั้น
ปุ่มสีเขียวตอนที่บอสตาย
ฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหมเธอจะรักฉันใช่ไหม
ทุกอย่างจะวน ปิดให้หมดเลยทุกอย่าง
แล้วเธอยังคบกันในวันนี้คงมีความสุขใช่ไหมแต่มันก็คงสายไปเพราะในวันนี้ฉันทำได้แค่ฝันถึงแฟน
ปิดให้หมดเลย ช่องนี้ปิดให้หมดเลย ปิด
เก่า
กดเลื่อนไปนี่เลยก็ได้ สองอันเครื่องราง มันจะได้แบบดูแล้วแบบว่าเฮ้ย มันโล่งหรือว่ามันอะไรอย่างนี้ถูกไหม
เราจะ
แล้วแต่นะฮะคุณชอบ
รักกันอยู่ไหมเธอจะไม่หายไปใช่ไหมเพราะในวันนี้
ปิดทุกอย่าง ส่วนอันนี้ครับมืดตื้อไปเลยอะไรอย่างนี้
ฉันเพิ่งรู้ไม่มีเธอคงไม่ไหว
ครับผม การให้สิทธิ์ของแอปนะฮะ
ขอเธอกลับมาเธอได้ไหมเพราะในวันนี้
ก็คือ ถ้าคุณไม่ได้บันทึกหน้าจอนะฮะแอปตัวเนี้ย
ได้ แต่สงสัย ว่าถ้าวันนั้น
คุณให้สิทธิ์เฉพาะ
ฉันไม่ทำเธอเสียใจเราจะยังคบกันอยู่ไหม
เกมเท่านั้น คือมันสามารถบังคับได้กับเกมแล้วก็คือสามารถอะไรเพราะมันเป็นแบบแอปแนว
เธอ จะรักฉันใช่ไหม
macro หรือว่า
แล้วเธอยังคบกันในวันนี้
แนว stream นะฮะ คุณให้สิทธิ์กับคุณเกมนี้ก็พออย่างเดียว
คงมีความสุขใช่ไหม แต่มันก็คงสายไป
เขาเรียกว่า สิทธิ์ เฉพาะแอป
เพราะในวันนี้ฉันทำได้แค่ฝันถึงแฟ
เนี่ยฮะพอบอสตายก็ ผมเริ่ม นะ
น
มันก็จะวนลูปของมันอย่างนี้
เก่า
คือถามว่าคุณจะฟาร์มไม่ได้ก็ได้แต่ว่าการที่ของมันส่วนมากมันหนาแน่น มันหนาแน่นก็คือ ไม่มีตี้ก็ถ้าไม่มีตี้นี่แทบไม่เขาเรียกว่าแทบไม่ได้ตังค์ และที่สำคัญคือ โอกาสโดนลูกหลงแล้วก็ไปอยู่จุดวาร์ปก็จะบ่อย นะส่วนมากก็คือ ไปฟาร์มอันอื่นดีกว่า ส่วนที่ผมบอกว่า เราไปฟาร์ม mini boss ใน field map หรือว่าเรา ไปฟาร์มพวกการ์ด monster หรือว่าอะไรเงี้ย ใช้แนวนี้เลยฮะนี่ที่ผมตั้งไว้ฮะ ส่วนถามว่า dungeon มันมีไอ้นี้เท่าไหร่มีแค่นี้มันจะย้ายอะไรยังไงฮะ ย้ายได้ด้วยตี้เมื่อสักครู่ที่ผมทำให้ดูครับ คุณกดไงแอปมันทำแบบนั้นนะ คุณกดลบที่ทิ้งมันก็ลบที่ทิ้งคุณจะไปย้ายแบบนี้นะฮะอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ แจ้งเลยว่าอย่าไปกดจากตรงนี้มาย้ายนะครับเพราะว่าถ้ามันค้างมันอาจจะเข้าไปตรงหน้าที่แบบว่าซื้อขายของแล้ว เพชรแดงเพชรฟ้าอาจจะหมดได้ก็คือย้ายให้คุณย้ายตรงนี้ปุ่มเล็กเนี่ย นะฮะ ส่วนการที่คุณจะไปฟาร์มพวก mini boss ให้คุณออกจากปุ่มนี้ปุ่มนี้นะฮะนี่นะฮะ ออกจากปุ่มนี้หรือไปจะตี้เหมือนที่ผมไป ดันดอกเมื่อสักครู่อะไรเงี้ยนี่ฮะก็คือนี่ฮะคือ ถ้าถามว่าคุณยืนอยู่ตรง mini boss นะฮะมันก็จะออกมาแล้วก็จะตีให้อะไรเงี้ย ปิดแอปนะฮะเนี่ยฮะแล้วเวลาที่คุณลงมาเนี่ยคุณต้องกด ตรงนี้ แล้วกดตรงนี้นะฮะ เพื่อกดกลับเวลาที่คุณอยู่ในหน้าเขาเรียกว่าอยู่ในหน้าอีกหน้าหนึ่งนะฮะ ส่วนการเข้าดันก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่ฮะ คุณจะไปดันไหนก็คือสมมติอาจจะไปเก็บ การ์ดดันไหนก็คือ ชี้ไปนะฮะ แบบนี้ฮะคุณชี้ไปแล้วคุณก็วิ่งไปถูกไหมครับ เนี่ยฮะวิ่งมาอย่างนี้เลยครับกด ตั้งเลยเนี่ย แอปมันจะทำตามที่คุณทำเลยฮะคุณสร้างตี้มันก็ทำอะไรของมันแบบนั้น แล้วกดนี่ฮะออกงี้ ลุกอย่างนี้ก็คือ ลองตั้งค่าดูฮะอันนี้ก็คือบอกตรงนะฮะ ความสามารถอาจจะเป็นรองเลยนะฮะ ดีเจบอร์ดเยอะนะฮะแต่ความจริงก็คือถ้าใช้งานมานานแล้วลูกเล่นโอเคเลยครับ คืออันนี้ที่พูดนี่คือเราไม่ได้กลัวว่าถูกอะไรตีตายหรือว่าอะไรนะฮะที่เราทำนี่คือ เหมือนเราเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะฮะให้มันช่วยไปตี ม่อนที่ให้การ์ดหรือว่าม่อนที่ให้อะไรอย่างนี้หรือว่าย้ายจุดฟาร์มอะไรเงี้ย คือให้มันทำให้เราหน่อยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยผมอยู่ทั้งคืน ผมหลับตั้งแต่ยังไม่ถึงตีหนึ่งเลยครับไอ้ที่คุณเห็นนี่คือไม่ใช่อันนี้ ผมให้ตัวนี้มันทำให้ นะฮะแต่หลังๆในช่วงหลังนี่โอเคครับวันศุกร์อาทิตย์ก็คือ ตี 5:60นี่ไม่นอนเลย เขาไม่ให้หนีโควิดนะฮะไม่มีทางออกไปเที่ยว โอเคนะครับ